คุณผู้ฟังคะแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาตินะคะตอนนี้เนี่ยเรายังขยายอยู่ในฉบับที่ 5 อยู่นะคะก็คือตั้งแต่ปี 2560 จนถึง 2564 เนี่ยนะคะแล้วก็กำลังอยู่ในส่วนขยายซึ่งกำลังจะทำฉบับใหม่ขึ้นมาในเร็วๆนี้อาจจะ รอนิดนึงในเรื่องของการประกาศใช้นะคะแต่ว่าความเป็นมาของแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติเนี่ยนะคะเราเริ่มต้นมีความเป็นมาเริ่มจากอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการนะคะที่เราใช้ชื่อย่อว่า CRPD เป็นสาระสำคัญของอนุสัญญาฉบับนี้ก็คือเรื่องของรัฐภาคีมีพันธกรณีที่จะต้องขจัดการเลือกปฏิบัติต่อคนพิการในทุกรูปแบบทั้งในด้านกฎหมายการปกครองแล้วก็การปฏิบัติต่างๆนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นในเรื่องของ กลุ่มของ Sustainable Development Goal นะคะก็คือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะเป็นเป้าหมายการพัฒนาขององค์การสหประชาชาติที่มีความกว้างขวางแล้วก็ครอบคลุมแทบทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของมนุษย์นะคะโดยอาศัยกรอบความคิดที่มองการพัฒนาเป็นมิติของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะรู้สึกว่าจำนวนทั้งหมด 17 เป้าหมายนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นยุทธศาสตร์อินชอนนะคะตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินเหมือนกันนะคะที่มียุทธศาสตร์ในเรื่องของการทำสิทธิ์ให้เป็นจริงสำหรับคนพิการในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะก็มาจาก Sendai Framework นะคะแล้วก็Sendai Framework for Disaster Risk Reduction นะคะก็คือเรื่องของการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติการสูญเสียชีวิตวิถีชีวิตสุขภาพตลอดจนการสูญเสียต่อทรัพย์สินทางเศรษฐกิจกายภาพสังคมสิ่งแวดล้อมชุมชนหรือว่าบุคคลอย่างเป็นรูปธรรมนะคะตรงนี้เนี่ยก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะเรียกว่าเป็นการเป็นความเป็นมาอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของกรอบยุทธศาสตร์ชาติในระยะ 20 ปีนะคะตั้งแต่ปี 2560 จนถึง 2579 นะคะที่เรามีในเรื่องของกรอบยุทธศาสตร์ที่ว่า มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยนะคะด้านการพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพคนด้านการสร้างโอกาสและก็ความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทางสังคมนะคะอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะในฉบับที่ 12 นะคะปี 2560 จนถึง 2564 นะคะที่ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงยึดคนเป็นศูนย์กลางยึดวิสัยทัศน์ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปียึดเป้าหมายอนาคตประเทศในปี 2579 นะคะแล้วก็ยึดหลักการนำไปสู่การปฏิบัตินะคะก็เรียกว่าเป็นความเป็นมาที่ร่วมกันนะคะเรียกว่าเกี่ยวเนื่องกันมาจนออกมาเป็นกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติฉบับที่ 5 นะคะที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ฉบับที่ 6 ในเร็ววันนี้แต่ว่า วิสัยทัศน์ของฉบับที่5เนี่ยนะคะเขาบอกว่าคนพิการเข้าถึงสิทธิ์ได้จริงดำรงชีวิตอิสระในสังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันอย่างยั่งยืนนะคะก็เป็นวิสัยทัศน์ที่เรากำหนดกันมานะคะก็กำลังจะก้าวผ่านพ้นไปเพราะว่ากำลังที่จะมีฉบับใหม่เข้ามาใช้แต่ว่าพันธกิจที่เรายึดโยงอยู่นะคะก็คือเสริมพลังให้คนพิการเนี่ยนะคะได้เข้าถึง ได้ใช้ประโยชน์ได้จากสิทธิสวัสดิการตลอดจนสนับสนุนองค์กรด้านคนพิการให้มีศักยภาพมีความเข้มแข็งเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืนนะคะเป็นข้อแรกในข้อที่2นะคะพันธกิจในข้อที่2เขาก็บอกว่าปฏิรูประบบบริหารจัดการให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ได้จริงรวมถึงส่งเสริมคุ้มครองสิทธิ์ของคนพิการและขจัดการเลือกปฏิบัติต่อคนพิการทุกรูปแบบนะคะข้อที่3เขาบอกว่าสื่อสารสังคมสร้างความรู้ความเข้าใจให้มีเจตคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการแล้วก็ความพิการเพื่อที่จะนำไปสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน นะคะตรงนี้ก็คือสร้างความรู้ความเข้าใจ ในข้อที่4นะคะเขาบอกว่าสร้างสภาพแวดล้อมการเดินทางการบริการสาธารณะ และพัฒนาเทคโนโลยีที่คนพิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้พันธกิจในข้อที่5นะคะก็คือส่งเสริมและบูรณาการเครือข่ายทุกภาคส่วนโดยสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างเป็นระบบและยั่งยืนนะคะสิ่งเหล่านี้ทั้ง5ข้อนี้นะคะก็คือพันธกิจของแผนพัฒนาคุณภาพคนพิการในฉบับที่5นี้นะคะแล้วก็มีเป้าประสงค์ก็คือให้คนพิการหรือว่าผู้ดูแลคนพิการเนี่ยนะคะเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จากสิทธิสวัสดิการสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทางการบริการสาธารณะข้อมูลข่าวสารรวมถึงส่งเสริมคุ้มครองสิทธิคนพิการและขจัดการเลือกปฏิบัติทุกรูปแบบเป้าประสงค์ในข้อที่2ก็คือเรื่องขององค์กรด้านคนพิการนะคะผู้นำคนพิการแล้วก็เครือข่ายทุกระดับมีศักยภาพและความเข้มแข็งสามารถส่งเสริมคุ้มครองสิทธิของคนพิการได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อที่3นะคะในเป้าประสงค์ข้อที่3เขาบอกว่าระบบบริหารจัดการด้านคนพิการมีการปฏิรูปนโยบายกฎหมายแล้วก็กลไกการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านคนพิการอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสากลแล้วก็ทันสมัยด้วยในข้อที่4นะคะก็ไปยึดโยงในเรื่องของสังคมนะคะมีความรู้ความเข้าใจมีเจตคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการความพิการ โดยปราศจากการเลือกปฏิบัติลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันอย่างยั่งยืนนะคะเป้าประสงค์ในข้อที่5เขาบอกว่าทุกคนเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ จากสภาพแวดล้อมทางกายภาพ การเดินทาง การบริการสาธารณะ การเรียนรู้ข้อมูลข่าวสาร นวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก และการช่วยเหลือที่สมเหตุสมผลนะคะ ในข้อที่6นะคะ เป้าประสงค์ข้อที่6ก็คือในเรื่องของเครือข่าย แล้วก็หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน รวมถึงทุกภาคส่วนเนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องบูรณาการนโยบายแผนงานการดำเนินงาน และทรัพยากรในการขับเคลื่อนงานพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ทุกๆคนนะคะสามารถที่จะได้รับรู้รับทราบเข้าถึง แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จากสิ่งที่มีนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มของผู้พิการเองหรือว่าผู้ดูแลคนพิการนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะดิฉันก็เคยย้ำอยู่บ่อยๆ ผู้ดูแลคนพิการในกรณีที่ดิฉันพูดถึงก็คือผู้ที่มีชื่ออยู่หลังบัตรของคนพิการนะคะ ซึ่งจะมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่ากับคนพิการนะคะ เพราะว่าผู้ที่มีชื่อปรากฏอยู่หลังบัตรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ที่ดูแลใกล้ชิดกับคนพิการนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าในชีวิตจริงของเราแล้วเนี่ยนะคะ บางครอบครัวไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ บางครอบครัวอาศัยอยู่กับญาติพี่น้อง บางครอบครัวอยู่กับคนคุ้นเคยที่ดูแลกันมายาวนาน ตรงนี้เป็นลักษณะของครอบครัวหรือว่าเป็นลักษณะของการดูแลกันอย่างปกตินะคะ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเน้นไปที่คุณพ่อคุณแม่เสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรับทราบร่วมกันว่าในคำจำกัดความของผู้ดูแลคนพิการนะคะ อย่าไปยึดโยงว่าต้องเป็นพ่อแม่เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ เราต้องเปิดโอกาสให้ใครสามารถที่จะดูแลกันจริงจัง ดูแลกันได้เนี่ยนะคะ เข้ามาเป็นผู้ดูแลคนพิการ เพื่อที่จะให้คนพิการเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดในการใช้ชีวิตนะคะทิศทางของแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติเนี่ยนะคะ ในฉบับที่ 5 ที่ผ่านมาเนี่ย หรือว่าที่เรากำลังใช้อยู่เนี่ยนะคะ ก็บอกว่าเป็นการเสริมพลัง empowerment นะคะ เสริมพลังคนพิการ แล้วก็องค์กรคนพิการเนี่ยให้มีศักยภาพมีความเข้มแข็ง ในข้อที่ 2 ก็คือ quality management ก็คือการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการขจัดการเลือกปฏิบัติ เพื่อให้คนพิการเนี่ยนะคะเข้าถึงสิทธิ์ได้จริง ข้อที่ 3 ก็คือ understanding ก็คือการสร้างความเข้าใจแล้วก็เจตคติเชิงสร้างสรรค์ต่อคนพิการและความพิการนะคะ ในข้อที่ 4 ก็คือ accessibility นะคะ ก็คือสร้างภาพสภาพแวดล้อม แล้วก็บริการสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง ในข้อที่ 5 ในทิศทางของแผนนะคะ ก็คือเรื่องของ linkage ก็คือเรื่องของการส่งเสริมการบูรณาการเครือข่าย แล้วก็การสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการอย่างยั่งยืน ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นยุทธศาสตร์ของ equal หรือว่าในเรื่องของความเท่าเทียมนะคะ เป็นทิศทางแผนที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคนพิการหรือว่า สร้างการรับรู้รับทราบร่วมกันนะคะเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็ในเรื่องของการลิงก์เกตนี่นะคะที่ฉันกำลังทำอยู่ก็คือในเรื่องของการนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มานำเรียนให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบร่วมกันว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะคนพิการสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าคนที่เป็นผู้ปกติดีๆเนี่ยนะคะได้เข้าถึงชีวิตของคนพิการอย่างเท่าเทียมนะคะเรียกว่าทุกๆคนสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกตินะคะเป็นการส่งเสริมการบูรณาการเครือข่ายแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืนค่ะ